มีประกาศจากแบงก์ชาติ ประกาศไม่สนับสนุนการนำคริปโตมาชำระค่าสินค้า พอประกาศนี้ออกมาเนี่ยมันไปเกี่ยวพันกับเหรียญไทยไหมที่มันร่วงกันระเนระนาดแบบนี้ครับ
ก็หลายๆคนก็มาถามพี่นะว่ารู้สึกยังไง ซึ่งส่วนตัวพี่ก็รู้สึกเฉยๆเพราะว่าแบงก์ชาติไม่เคยสนับสนุนอยู่แล้วนะครับในภาพที่ออกมามันก็คือเป็น
อืม
context เดิมบริบทเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับคือเวลาเราคุยกันอะแล้วเราไม่จำแนกเนี่ยมันแล้วยำทุกอย่างมาเป็นเรื่องเดียวกันเนี่ยมันทำให้ข้อมูลเนี่ยมันเพี้ยนนะครับ
อืม
คือถ้าเกิดว่าเราพูดถึงคริปโตเนี่ยคือตามหลักการนะมันจะไม่ใช่เหรียญ3เหรียญที่เราพูดถึงกันนะเพราะอันนั้นอ่ะมันต้องมองเป็นโทเค็นพอเวลาเราคุยกันถึง definition เนี่ยกลายเป็นว่ามาเถียงกันใน definition กันซะเป็นส่วนใหญ่มากกว่าว่าจริงๆแล้วอย่าง Bitcoin กับเหรียญ3เหรียญนั้นอ่ะมันจัดอยู่ใน category เดียวกันไหมซึ่งในส่วนตัวผมคิดว่าคือมันอยู่คนละ category เพราะนั้นถามว่า
อืม
แบงก์ชาติไม่สนับสนุนอันไหนเหรออันที่เป็นตัวที่เป็นอย่าง Bitcoin ที่เป็น Cryptocurrency หรืออันที่เป็นโทเค็นอย่างที่เป็น utility token พวกนี้เพราะว่าตัวโทเค็นพวกนี้ที่เราเล่ากันมาเนี่ย3เหรียญนั้นนะมันไม่ใช่ Cryptocurrency โดยตรงนะครับมันถือถ้าจัดตามประเภทของ
อืม
asset ที่กลต.เขาจำแนกออกมาเนี่ยพวกนี้มันแทบจะถือว่าเป็น utility token เพราะเป็น utility token คือเป็นรหัสโทเค็นที่พร้อมใช้ภายใน system ของตัวเองผมเข้าใจว่า ในฐานะที่เป็นทางแบงก์ชาติเนี่ยเขาก็ต้องออกมาปรามเนาะซึ่งการปรามอันเนี้ยมันก็คือ part ที่เป็นของคริปโตแน่นอนเขาไม่ได้สนับสนุนอยู่แล้วนะครับส่วน part ที่เป็นการเอา utility token มาใช้เนี่ยผมคิดว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าหากว่า utility token อันนั้นนะมันใช้อยู่ในระบบปิดเนี่ยคือระบบของตัวเองเนี่ยผมคิดว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่ามันไม่ได้ถือว่าตัวของมันเนี่ยทำหน้าที่แทนเงินบาทเพราะว่าเงินบาทเนี่ยมันจะสามารถใช้งานได้หมดใช่ไหมแต่ว่าถ้ามันเป็นในระบบปิด utility token อันนั้นนะมันก็ใช้ในระบบของตัวเองได้เท่านั้นถ้าเราเปรียบเสมือนกับ เวลาที่เราแลกคูปองในฟู้ดคอร์ทอย่างเงี้ย มันก็จะคล้ายๆกับแบบนั้นเพราะฉะนั้น
อืม
ในความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นคือในความรู้สึกของคนเนี่ยคิดว่าการไปแลกคูปองในฟู้ดคอร์ทสามารถใช้แทนเงินบาทได้อันเนี้ยผมคิดว่ามันคือความเสี่ยงซึ่งในบริบททั้งคู่เนี่ยผมเห็นความเสี่ยงอยู่2อันนี้แหละถ้าเป็นคริปโตเคอเรนซีนะก็คือมันเป็น decentralized อยู่แล้วอันเนี้ยถ้ามาแทน ตัวที่เป็นเงินบาทเนี่ยมันก็จะอาจจะมีปัญหาได้ที่มองถึงเสถียรภาพทางการเงินใช่ไหมมันจะมีร้านกาแฟร้านนึงแหละที่ประกาศรับคริปโตเลยมันมีประเด็นตรงที่ว่าเรื่องความผันผวนของราคาที่มันเกิดขึ้นด้วยแหละใช่ไหมว่าถ้าคุณเอา utility token เนี่ยมาใช้เป็นลักษณะของการเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนเนี่ย มีคนแซวว่าตอนซื้อราคาเท่านี้แต่ตอนเดินไปถึงที่จะซื้อจริงๆราคามันตกเนี่ย
ใช่
คุณรับได้ใช่ไหมอะไรประมาณนี้ซึ่งมันเป็น context ที่มันเถียงกันตรงนี้แล้วก็เข้าใจว่าการที่แบงก์ชาติออกมาก็เห็นความเสี่ยงตรงนี้แหละนะครับ
คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด See First หรือ Subscribe ติดตามแบไต๋ เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ